ส่วนในเรืออายก็ได้เฮ็ดความสะอาดแล้วเล็กน้อย เดี๋ยวอายสิพามาเบิ่งอีกรอบเนาะ เพราะว่าเทื่อก่อนที่อายให้เบิ่งนะกล้องมันสั่น นี่จ้ะ ประมาณนี้ ห้องรับแขก ต้องเก็บของ ลงบันไดมา ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องอาบน้ำจ้ะ เดี๋ยวอายสิพาเบิ่งห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ ฝั่งนี้ก็สิเป็นห้องอ่า ต้อนรับแขก ถ้าแขกมาตอนนี้ก็บ่มีแขก อายก็ได้ยึดห้องก็เป็นห้องเก็บของของอาย นี่ ทางขวามือ ทางขวามือก็สิเป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สิเป็นประมาณนี้ ห้องน้ำสิคล้ายแบบว่า ห้องน้ำของรถไฟ ห้องน้ำของเครื่องบินอย่างประมาณนี้ เพราะว่ามันต้องใช้แรงลมหลาย ก็สิประมาณนี้ ห้องนี้ก็สิเป็นห้องเก็บของ แบบว่า <laughs> ยุ่งๆหน่อย ยุ่งเหยิงหน่อย อันนี้ห้องครัวน้อยๆ ภูมิใจเสนอค่ะ มักแฮงตรงนี้นะ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ <laughs> สีอ่อมหมู ตรงล้างถ้วย เก็บของข้างเทิง เครื่องปรุง ปลาร้าต้องห่อไว้ ย้านเขาเหม็น ผัก สิประมาณนี้เนาะ อายก็ได้เก็บกวาดกวาดเถื่อก่อนแล้ว แล้วสิพามาเบิ่งห้องนอนของอายเนาะ ย่างเข้ามา อันนี้ก็สิเป็นตรงเก็บเสื้อผ้า คืออายเคยให้เบิ่ง ก็สิเป็นห้องนอนจ้ะ ห้องนอนนี่มักหลาย เตียงนุ่มๆ ถ้าเราแบบมักสะอาดเนาะ อยู่ไสก็สิสะอาดแหน่จักหน่อย บ่ได้ว่าเจ้าของมักสะอาดนะ แบบถ้าเรามักเก็บกวาดอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า แย่ลงไป เปิดตู้เสื้อผ้าของข้าพเจ้า อันนี้ก็ อันนี้ก็ยังรกตรงคือเก่าจ้ะ รกคือเก่า นี่ เนาะจ้ะ ค่ะมื้อนี้อายก็ขอ ให้เบิ่งส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ขออนุญาตเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ